โอ้เห็นบ่ โอ้ปลาสะแงงโอ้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  เป็นอย่างน้ออันนี้เนาะ สิปลาลงมาสิกอกันนี่ ครับสวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้มาตอนเช้ามื้อนี้ มาหาอาหารเที่ยงมื้อนี้ หาปลา พอได้ไปปิ้งเที่ยงพี่น้อง ปิ้งอยู่นี่แหละอยู่เทิงนี่แหละอยู่สวนนี่แหละมื้อนี้ กินเที่ยง หาเที่ยงซะก่อน มาลัดเช้าเบิ่ง ยังหนาวอยู่ได้พี่น้องเอ้ยเดี๋ยวนี้ก็ได้ยังเย็นอยู่อากาศ มาลองมึงเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้เด้อมาตอนเช้าน้ำหักขึ้นได้มื้อนี้ น้ำขึ้นแล้วนี่ น้ำขึ้นอีกแล้ว แต่ก็ขึ้นบนท่านหลายดอก กำลังขึ้นเรื่อยๆน้ำ เอาพี่น้องนี่แหละแถวๆนี้แหละใกล้ๆท่าเฮือนี่แหละเลย ไป ปลาขาว อืม ปลาขาวนี่ปลา ปลากด กด น่ะปลาขาว
อย่างไง
ปลาขาวแม่กระแดง อืมพอหินนะนี่
เอานี่ว่าสิเอานี่งอน
เออพอหิน
เราก็ลืม
อืมปากกุลามเลยบัด
นี่หมูเนี่ย
โอ้ลุกไปน้ำ
อืม
อืม
ตายอยู่ห้อง
พักยังเดี๋ยวนี้
ผักส้มดังผม
โอ้
เจียว
กุลาม เก่ง เออปรากฏแล้วปะ อืม กดอันนี้ โอ้ ปลากุลาม ปลายังนี่ ปลากุลามเนาะ
น้ำขึ้นน้ำลง
ปลากุลาม
ไหลมองก็ได้อง เพราะไหลมองก็ได้บ่ ไหลบ่
ไฟไทย ดอกหญ้านี่
อ้อมๆเขาเขาก็ไหล
ออกกันนะ เออ พูดยากขนาดนี้ ดอก โอ้โห ผมพูดมา นั่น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  ปลาขาว ขาวไม่กระเด้ง
นี่เนาะคืออี
น่ะ ปลากุลามมัน ขาวกุลาม
ก็เก่งนะก็ได้แต่ตามตีเดียว
อืม
ตีฟ้าหน้า มาเอาไหม
น่ะ โอ้ เออปรากฏบาดนี่
มันเหมือนมี
เอา อืม ไปไป หาปลาได้นี่เนาะ เสียงเหือ เสียงเครื่อง
มันเดือด
โอ้ โอ้ได้เป็นกด เอา อืม นั่น ปลาขาว เองอันนี้ นั่น เฮ้ยล่ะปลากดอันนี้นั่น เออกดใหญ่บัด แม่นี่ลิใช้ไปหาปลา ไล่มอง ไล่มองคือกันนี่ล่ะเจ้าก็ได้ หาอยากหากิน โอ้ เกือบลืมมือปลากดเอา ไปทางใด เจ้าอันไอ้บีบ เออเออ เจ้าสักก็ลงไปวางนึงนี่ละ อืม นี่ปลากดเนาะ มันเป็นใหญ่ห่อใดตัวนี้ กด เอา นี่ปลาขาว ปลาขาว ยืดโอ้ปลากุลาม ยืด น่า กุลาม อืมปลาขาว แม่กระแดง <laughs> เอ้ยคือเอา โอ้ได้ เอา พี่กดไงบาทนี่เอา เอ้ย
มันมันมันทำถูกเด้อ
ใหญ่อีกแล้ว นั่นเอาทางไหนบาทนี่ เอาไล่ไหน บ่จักไล่เอาบ่ ไปเลยเพิ่งกด อืมบ่จักไล่เอาบาทนี่
ก็มากินปลาเขาเจ้ามาไล่มองเจ้าจะเลย เจ้ามา เจ้าก็มากินที่กัน
กดใหญ่ อืม อืมปลาสะเงียง โอ้ คุณน่ะคุณน่ะ เอา กุลาม ลืมเอาตัวนี้ ลืมปลด นี่ ลืมปลดตัวนี้ อ๋อเก่ง มา ไปปลากุลาม อ๋อ เก่งบาทนี่ เก่ง อืมปลากด เอา ปลากด ปลากุลาม อืมรอได้บ้าง อืม รอเหี่ยนบ่ โอ้ปลาสะแงงโอ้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  เป็นอย่างน้ออันนี้เนาะ สิปลาลงมาสิกอกันได้นี่ ปลาสะแงงปะโท อือไปน้ำ ลุดไปน้ำ
ว่าเอาลงตูนว่า
ปลากด ปลากุลาม ปลากุลาม กุลาม อืมพออย่างน้อบะ อืมบ่ อืมแล้ว อืม ลุกง่ายเลย อืม อืมอู้ปลากดอันนี้ อืม
เราบ่ได้หาไปขายอยู่ไป
อืม โคตร โอ้โหมีปากกี้ปากกา
ไปเลย ป้าบ้าผมบอกนะ
ปลาขาว
แม่นเห็น
ขาว เก่ง
เจ้าลองหยาบกระบ้างนะ
ยามก็ได้แหละ เพราะว่าน้ำขึ้นเด้มือนี่
เออลองหยาบมึงน้ำเนี่ย
เพราะว่าพอยามนะมือใหม่จังยาม
เอาหาได้ มาปิ้งเนาะ ย่ายามมายามมึงเลย
เอ้ย ปลาสะแงงกระโตใหญ่ดีวะ อืม น่ะ ปลาสะแงงปลาขาว อ่าแล้วขึ้นแล้ว พี่เด อันนี้รอบสองอันนี้ เอาขึ้นมา ปลากดปลา ขาวคุลาม ได้การอยู่ คืออยู่มือนี้ก็ได้ อันนี้รอบที่สองได้นี่อยู่ในนี่รอบนั้นคั่วแล้วละ ปิ้งละ เอาเอาสำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตาม ครับสวัสดีครับ